สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดราศีมากันที่ราศีเมถุนค่ะ 21 พฤษภาถึง 20 มิถุนายนนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่อาจจะไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิงโดยเป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรจะดู <laughs> โอเคไหมมาอัปเดตกันค่ะ 1-16 นี้ความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ช่วงนี้โรคระบาดนะคะ ติดต่อรุนแรงมาก เพราะฉะนั้น save ตัวเอง save ตัวเอง save คนที่คุณรักด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์เป็นห่วงทุกคนนะคะ โอเคไหม มาเรามาอัปเดตกัน สวัสดีชาวส่อง สวัสดีเมถุน สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่มากดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกบอกแล้ว บอกแล้วใช่ไหม อาจารย์จะเริ่มมึนๆ <laughs> โอเค คนที่คุณรักนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนที่คุณรัก คนที่คุณรักเขากลับไปรักตัวเขาเองแล้วค่ะ ในเมื่อความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีเขาก็นิ่งเฉย แต่เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ คิดถึง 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 โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ แนวโน้ม แนวโน้ม จะเป็นเช่นไร โอเคค่ะ เปิดไพ่ของคุณหนึ่งใบ เปิดไพ่ของเขา แล้วก็เปิดไพ่ของ ความแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ ขึ้น 7ถ้วย 7ถ้วยคืออะไร คือความเพ้อฝันหรือเปล่าจ๊ะ คุณคุยกับคนหลายคนหรือเปล่า มีความเพ้อฝัน คือไพ่ของใบนี้ลักษณะของไพ่แห่งจินตนาการ ความหวัง ความหวัง หวังลมลมแรงแรง <laughs> นะคะ คือถ้วยในถ้วยนี้มีทั้งงู มีทั้งหัวคน มีทั้งปราสาท มีทั้งสมบัติมงกุฎมังกร เพราะฉะนั้นคือมันเป็นสิ่งที่เยอะแยะไปหมดเลย คุณเพ้อฝันไปไม่รู้จะเลือกใบไหนถูกเช่นกัน ก็ไม่รู้จะเลือกอะไร ไม่รู้จะเลือกถูกหรือจะเลือกผิดนะคะ ระวังให้ดีไพ่ใบนี้มาเตือน สิ่งที่คุณเลือกอาจจะเลือกผิดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ถ้าในด้านของความรักก็เลือกให้ถูกคนด้วย คุยกับคนหลาย ๆ คนแต่ยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าคนไหนดี ยังไอ้ข้อดีข้อเสียการตัดสินใจที่จะเลือก มันมี ผลต่ออนาคตในชีวิตของคุณข้างหน้า เพราะฉะนั้นสกรีนดีๆ สแกนดีๆ ว่าคนที่เข้ามาดีกับเราจริงไหม เลือกให้ถูกใช้ อย่าใช้ความหลง ใช้สติให้มากๆการมีสติมันจะช่วยให้คุณเลือกได้ถูกคนโอเคไหม หรือเป็นความเพ้อฝันก็ได้ไอ้คนที่คุณคุยได้5 6 คน 7 8 คนหรือ 2-3 คนน่ะเขาแค่คุยเขาอาจจะไม่ได้จริงจังกับคุณเขาอาจจะไม่ได้คิด ไปไกลขนาดนั้นก็เป็นได้นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะไพ่5ใบของคุณค่ะ ขึ้น9ดาบ The Empress ค่ะแล้วก็6ดาบ8ถ้วยแล้วก็5ถ้วย5เหรียญ คุณเครียดน่ะคุณวิตกกังวลเกินเหตุไปแล้วเปล่าวันนี้ตอนนี้ช่วงนี้ คือมีที่ผ่านมาคุณค่อนข้างจะวิตกกังวลเป็นไพ่แห่งการจิตตกคิดมากคิดมายนอนไม่หลับดึกดึกดื่นตื่นตื่นขึ้นมาคิดแล้วคิดอีกคิดวนไปวนมาในหัวสมอง ระวังค่ะคิดมากนอนไม่หลับจะทำให้คุณไม่สบายได้อาจจะถึงกับอาจจะที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบไม่สบายกายไม่สบายใจไม่สบายอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น ความวิตกกังวลบางทีการวิตกกังวลมากเกินไปนะคะมันทำให้ ให้คุณน่ะ ไม่สบายได้ การเริ่มต้นใหม่น่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด The Empress มาบอกระวังตั้งครรภ์นะคะอาจจะเป็นการบางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่หรือบางคนเป็นการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ถ้าเป็นผู้หญิงระวังท้องถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำเขาท้องเพราะตัวเองท้องไม่ได้แน่ๆถูกปะ คุณเดินจากอะไรมาบางสิ่งบางอย่างการเดินจากไปแล้วพยายามตัดสินใจหลายๆครั้งที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ค่ะแต่ยังอะไรอาวรณ์ยังคิดถึงแต่คุณมุ่งมั่นแล้วนะในใจของคุณมุ่งมั่นที่จะไปให้ได้เพราะคุณรู้ว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ได้มีความสุขอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นคนที่เขาไม่แคร์เหมือนคุณแคร์เขาแต่เขาไม่แคร์รักเขาเขาไม่รักสนใจเขาเขาไม่สนใจแต่พอเวลาคุณจะไปจริงๆ เขาก็มารั้งคุณทุกทีประมาณนั้นหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวนะไอ้แบตอาจารย์หมดลืม แบตหมดขอโทษทีค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเครื่องจะดับไปซะเฉยๆเลยอาจารย์ไม่เห็นนะเนี่ยเพิ่งเห็น โอเค เกือบดับนะ <laughs> เกือบดับเลยอาจารย์ไม่เห็นพอดีไม่ได้เห็นกล้องโอเค คุณรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยมันวิ่งตามเขาคุณเหนื่อยคุณเหนื่อยคุณล้าคุณท้อแต่คุณก็ยังไม่ได้ตัดขาดจากเขาได้นะขอดูอีกใบหนึ่งคุณกลับมารักตัวเองแล้วล่ะ มองว่าจะกลับมารักตัวเองมากกว่า คือมองไปแล้วว่าการรักคนอื่นไม่ได้สร้างความสุขให้กับคุณเลยคุณหันกลับมารักตัวเองแต่ยังมีใจที่อยากจะคุยกับเขาอะกลับไปรักครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะแต่ยังไปสืบไปส่องไปดูเขาอยู่เลยไม่ต้องสืบไม่ต้องส่อง <coughs> การสืบการส่อง <coughs> ขอโทษทีค่ะการสืบการส่องมันเจ็บปวดนะถ้าคุณไม่ส่องเขาก็ส่องคุณน่ะเป็นการส่องอยากรู้ความสัมพันธ์อยากรู้ความเคลื่อนไหวอยากรู้เขาไปไหนทำอะไรที่ไหนยังไงส่องไปก็เจ็บค่ะส่องไปก็ยิ่งตัดไม่ได้จริงๆการสืบการส่องไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยให้คุณดีขึ้นไม่ได้ช่วยคุณตัดได้เร็วขึ้นการเลิกที่ดีที่สุดคือการบล็อก ปิดกั้นอารมณ์ปิดกั้นความรู้สึกปิดกั้นการสื่อสารทุกชนิดและคุณจะทำใจได้ไวแล้วก็มานอนฟังอาจารย์ <laughs> โอเคไหมโอเคไพ่ของเขานะคะเขาขึ้น9เหรียญคุณมี10เหรียญด้วยนะคุณมี10เหรียญมาโฟกัสกับงานกับเงินคุณอาจจะคุยกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกร เมษ เมษแล้วก็พฤษภเองแล้วก็ตุลแล้วก็ แนว พลังงานของคนที่เป็นพฤษภกันมังกรขึ้นมาเด่นชัดมากอ่ะขึ้นมาแบบนะ ประมาณนั้น ลมเมถุนตุลกุมก็มี เขาคิดยังไงกับคุณเขากลับไปรักตัวเองเขามองว่าความรักครั้งนี้เขากลับไปรักตัวเองในเมื่อความสัมพันธ์ที่เขา control ไม่ได้หรือเปล่าเขาเน่งกับคุณน่ะแต่เขาคิดถึงคุณนะแต่เขาจะไม่ทำอะไรเขาบอกว่าเจ็บมาเยอะกับคุณค่ะสามดาบคือการเจ็บมาหนักเลยกับคุณนะคะคุณไปทำอะไรเขาเขาบอกว่าเขาจะไม่เป็นตัวเลือกของคุณหรอกค่ะหรือไพ่สลับกันได้คุณอาจจะไม่เป็นตัวเลือกของเขาก็ได้ไพ่เป็น vice versa ได้นะคะในนิดมันเป็นไพ่ general อะดูดวงทั่วๆไปเพราะฉะนั้นสลับกันได้นะจ๊ะ คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุน The Tower เขาบอกว่าเขาจะไม่เป็นความรักที่อยู่ในความตัวเลือกของคุณเขาเลยจบ เขาจบค่ะเขาจบเขาเจ็บแล้วเขาจบ เขาเจ็บแล้วเขาเน่งเขาเฉยเขาพยายามควบคุมไปรักตัวเองไปตั้งกำแพงสูงลิบเลยเพื่อตัวเขาเองเขากลัวคุณจะทำเขาเจ็บอีก เขาบอกแบบเนี้ย <laughs> ใช่ป่ะเมถุน <coughs> ไพ่5ใบค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต Justice ค่ะ Knight of Swords The High Priestess แล้วก็ The Sun แล้วก็ Queen of Swords มีคนกลับมาหาความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะความยุติธรรมที่ไม่ได้รับมาเลยตั้งแต่คบกันมาฉันดูแลเธอฉันใส่ใจเธอเธอไม่เห็นคุณค่าฉันเลยมีความรู้สึกว่าในคนคนหนึ่งที่กลับไปรักตัวเองกลับไปรักตัวเองกลับไปเห็นความสำคัญของตัวเองกลับไปดูแลตัวเอง รักแท้ดูแลไม่ได้ คนอ่อนแอก็แพ้ไปหวั่นไหวก็ทักมา <laughs> โอเคไหม เขากลับไปรักตัวเองแล้วกลับไปหาความยุติธรรมให้กับสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับกับคุณหรือเปล่าหรือคุณไม่ได้รับจากเขา Knight of Swords มาบอกว่ามีคนดื้อเป็นคนคิดมากและเป็นคนดื้อเป็นคนขี้หึงยังร้ายกาจเป็นคนคิดว่าตัวเองคิดถูก สิ่งที่ตัวเองคิดถูกอยู่คนเดียว นะคะ The Hierophant มาบอกว่าใครไปขอพรจากพระมาหรือเปล่าหรือความสัมพันธ์ที่ไปขอความเข้มแข็งขอให้ฉันมีความเข้มแข็งให้เลิกกับคนคนนี้ได้ทีเถอะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนหรือว่าถ้ามันยังดีก็ขอมันอยู่ต่อ เพราะเขาคือความสุขอะความสุข คุณสองคนนี้เป็นคนที่อีโก้แรงทั้งคู่ดื้อทั้งคู่นะ Queen of Swords มาบอกว่าคุณก็อยู่คนเดียวได้ คุณก็อยู่คนเดียวได้หรือเขาเองก็อยู่คนเดียวได้ถ้าเขาไม่มีคุณนะคะไม่มีใครตายถ้าไม่มีใครตายถ้าไม่มีใครสักคนหนึ่งอะเพราะชีวิตต้องเดินต่อไปจริงๆนะ ไม่มีใครตายนะสมมุติว่าคุณไม่มีเขาคุณก็ไม่ตายเขาไม่มีคุณเขาก็ไม่ตาย <laughs> มันแค่เจ็บจี๊ดๆเจ็บความเจ็บนั้นมันจะผ่านไปนั่นแหละโอเคไหมเขาคิดยังไงกับคุณ ความรู้สึกนิ่งเฉยความรู้สึกที่สามถ้วย เขาอยากกลับมาเหมือนกันแต่ความรู้สึกของเขามันตีกันอะ แต่คุณจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้หรอกมันมีสามถ้วยด้วยคุณบอกเป็นแค่เพื่อนกันก็ได้เขามีความรู้สึกที่มันตีกันอยากจะกลับก็กลับอยากจะอยู่ก็อยู่แต่เขายังถือคุณไว้นะเขายังถือคุณไว้ในมือ นะคะ เขาไม่เลือกเขาบอกเขาไม่เลือกเขาไม่เลือกตัดสินใจเขาจะนั่งนิ่งๆแบบนี้แหละ ถ้าอยากได้เขาก็ไปง้อเขาสิถ้าอยากคุยกับเขาก็ ไปหาเขาสิคุณล่ะคิดยังไงคุณเป็นเดวิลน่ะคุณเป็นความรู้สึกที่ยังติดบ่วงติดห่วงกับเขาอยู่แต่คุณก็ไม่ทำอะไรเช่นกันทั้งที่ใจมันเลิกมันอาจจะหยุดกันไปแล้วเบรกกันไปแล้วแต่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาคุณก็ยังมีใจที่ผูกกับเขาตลอดเวลามันเป็นความรักที่เป็นความเจ็บรักไปช้ำไปรักไปเจ็บไปนะคะแต่คุณจะนิ่งเพราะคุณรู้เหตุและผลว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณก็เลยอาจจะพยายามทำใจอยู่แต่คุณน้อยใจเขาด้วยแหละว่าเขาไม่สนใจคุณ ในที่ผ่านมาหรือคุณไม่น้อยคุณน้อยใจเขาหรือเขาน้อยใจคุณคะโอเคคนที่เลิกกันไปแล้วเบรกกันไปแล้วคนที่ไม่คุยกัน คนที่นิ่งๆใส่กันในบางคนนะบางคู่นะคะ จะมีความสัมพันธ์นี้จะกลับมาได้อีกไหม จะกลับมาได้อีกไหมคะ ว้าว The Moon มาอีกแล้ว The Moon นี่ขึ้นกับทุกคนเลยเนาะ มันเจ็บมันหนักมันเหนื่อย Wheel of Fortune อาจารย์มองยังมีการไปกลับความสัมพันธ์หรือไม่ว่าจะทางใจ ไม่ว่าจะทางใจหรือทางตัวนี่แหละเป็นลักษณะของคนที่มุ่งมั่นที่จะเดินออกไปแล้วค่ะมุ่งมั่นที่จะหนีออกไปหาสิ่งใหม่ๆมุ่งมั่นที่จะไปข้างหน้า The Moon มันเป็นความรู้สึกว่ามันถึงอยู่มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นถึงอยู่มันก็ไม่ได้มี ความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้มีแต่ความเจ็บมีแต่ความอึดอัดมีแต่ความช้ำประมาณนั้น น่าจะจบซะหรือเปล่าไหนดูซิเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะคนคนนั้นของคุณเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์เขาไม่เลือกจริงๆด้วยเขานั่งเฉยๆค่ะเขาส่องคุณอยู่นะ เขาเจ็บเขาบอกเขาเจ็บเขาเจ็บกับความสัมพันธ์นี้มันมากแล้ว เขาจะมุ่งหน้าเขามีความมุ่งไปข้างหน้าเขาอาจจะบล็อกคุณไหมเขาบล็อกคุณบล็อกทางใจบล็อกทางกายบล็อกโซเชียลทุกอย่างไม่ให้คุณรับรู้ไม่รับรู้ไม่รู้ปิดหูปิดตาไม่รู้ไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาเจ็บอ่ะเขาเจ็บกับความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาคุณทำเขาเจ็บเยอะเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรแต่เขาเจ็บอ่ะคนคนนี้เป็นคนขี้หึงขี้หวงอ่ะเขาบอกว่าเขาจะตัดคุณออกจากชีวิตเขาให้ได้เขามุ่งไปข้างหน้า ถามว่าถ้าจะไปขอโอกาสจากเขาเขาจะเอาไหมเขาจะนิ่งค่ะเขาจะเฉยนะคะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณมีคนใหม่ไหมคะคุณเฉยแล้วค่ะคุณพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณพยายามอยู่ให้ได้กับมันคุณพยายามตัดเขาให้ได้เช่นกันคุณก็มีอีโก้อยู่ในที่ของคุณนั่นแหละ มีคนมาจีบคุณค่ะแต่คุณไม่สนใจไม่ให้ความสนใจถ้ายังไม่มีในอนาคตจะมีคนเข้ามาแต่มันอาจจะไม่ใช่สเปคที่คุณต้องการอาจจะไม่ perfect อาจจะไม่ใช่แบบเห็นโปรไฟล์แล้วก็ไม่คุยอย่างเงี้ยอย่าปิดกั้นโอกาสให้ตัวเองถ้ามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์การปิดกั้นโอกาสสำหรับตัวคุณเองก็เหมือนปิดกั้นปิดเขาก็เหมือนปิดกั้นตัวเองลองดูโปรไฟล์ไม่ดีรูปไม่หล่อพ่อไม่รวยแต่อาจจะเป็นคนรักเดียวใจเดียวหรือเป็นคนขยันหรือเป็นคนที่จิตใจดีฝ่าที่คุณผ่านมาก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าอย่าปิดกั้นอย่าปิดกั้น แล้วก็การมีอีโก้ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะช่วยให้คนเจ็บปวดเท่านั้นมีแต่ความช้ำมีแต่ความเจ็บคุณพยายาม balance จิตใจ balance ความรู้สึกตัวเองแล้วเดินไปข้างหน้าให้ได้ คุณตัดเขาคุณบอกคุณอยู่คนเดียวได้ไม่ตายค่ะไม่ตาย เขาฝากบอกคุณ5 ใบเขาบอกเขาเบื่อที่จะทะเลาะกับคุณเขายอมเขาพร้อมจะจบ จริงๆด้วยจบจริงๆคนคนนี้จบจริงๆจบ จบแล้วเขาเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะเขาใช้เซนส์ของเขานำทางเขาก็เป็นคนน่ารักนะเขาเป็นคนนิสัยแบบค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ดูแลคนอื่นได้ดีอ่ะเป็นคนมีน้ำใจท่านถ้าไม่มองถึงในเรื่องของความรักที่เขาเห็นแก่ตัวกับคุณหรือคุณเห็นแก่ตัวกับเขาหรือเขาทำอะไรกับคุณนะคนคนนี้เป็นคนมีน้ำใจทีเดียวเป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้แล้วก็เป็นคน friendly ด้วยหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ไพ่สลับกันได้ไปเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว เขาบอกว่ามันอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบนี้เขาจะหลุดพ้นแล้วค่ะจบจากวงจรหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของเขาคุณฝากบอกเขา5 ใบคุณ The Empress มาบอกว่าคุณก็พร้อมจะจบเช่นกันคุณก็บอก ช่างมันฉันไม่แคร์ <laughs> เอากับเขาสิว่า เอากับเขาสิคุณก็จบเขาก็จบเอาค่ะต่างคนต่างมีไอ้นี่ตรงกันต่างคนต่างมีสิ่งที่คิดตรงกันนะเมื่อต่างคนต่างคิดจะจบก็ทางใครทางมันแล้วค่ะแต่จะมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ เขาอยากจะส่งข้อความมาหาคุณหรือเปล่ามีการทักทายมาไหม มีการปิดกั้นเขาส่องคุณอยู่นะ เขาเปิดบล็อกคุณแล้วก็ส่องคุณแล้วเปล่าคุณส่องเขาหรือเขาส่องคุณคะ คุณกำลังใช้เซนส์คุณนำทางไปในทิศทางที่ดีคุณอยากจะมีเขาไว้นั่นแหละแต่ว่าคุณมีคนคุยหลายคนน่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ The Sun มาบอกว่า10ดาบ The Sun Judgment มากันสวยงามมากมาอยู่คนเดียวแล้วมีความสุข The Death ว้าว ไพ่ออกมาสวยงามมากๆค่ะ <laughs> อะไรวะอาจารย์ไพ่ออกมาสวย <sighs> ไพ่แนะนำว่า The Sun มารอละ The Sun ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความสุขกับเขามากเขาอาจจะเป็นความสุขของคุณหรือคุณเองอาจจะเป็นความสุขของเขาแต่ความสุขนั้นมันได้หายไปเพราะมาเจอ10ดาบความจบการเจ็บเจ็บมันก็ไม่มีความสุขแล้วค่ะการเจ็บการจบกับบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ Judgment คือการปลดปล่อยอาจารย์อ่าน2เคสนะอาจารย์มองเห็นในนี้ว่ามี2เคสเคสหนึ่งยังจะมีการกลับมาได้พูดคุยทักทายกันอีกเคสหนึ่งคือจบการหลุดพ้นการจบกลับมารักตัวเองแล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเอง เพราะว่าคุณสองคนเนี่ยต่างคนต่างมีอีโก้จริงๆความรักมีอยู่ไหมยังมีอยู่ความผูกพันยังมีอยู่แต่ด้วยความที่ต่างคนต่างมีทิฐิต่างคนต่างมีศักดิ์ศรีต่างคนต่างคิดว่าฉันถูก มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้คุณชอบทะเลาะกันน่ะ ไม่ทะเลาะกันคือพูดอะไรมาก็ไม่เข้าหูอ่ะเขาเรียกพูดไม่เข้าหู พอพูดไม่เข้าหูทางนี้ก็ตอบกลับทางนู้นก็ตอบกลับมันก็ตอบไปตอบมาก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นจุดเล็กๆในใจที่เกิดขึ้นมานานแล้วเป็นจุดดำๆในใจและจุดดำๆนั้นมันเจอสิ่งเหล่านี้บ่อยๆซ้ำๆแบบเดิมๆมันก็ขยายวงกว้างจุดดำเป็นจุดเล็กๆแล้วมันขยายกว้างเป็นใหญ่เป็นใหญ่เป็นใหญ่และมันก็ สิ้นสุดกับจุดนั้นเหมือนน้ำที่มันเต็มแก้วน้ำมันก็ทะลักออกมาเพราะฉะนั้นมันเหมือนมีการรู้สึกว่าไม่อยากจะทน ไม่อยากจะทนกับความสัมพันธ์ไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่อยากทะเลาะกันอีกแล้วมันมีความน่าเบื่อในความสัมพันธ์มันหมด passion รักกันน้อยลง แล้วก็มาต่างคนต่างคิดว่าตัวเองมีดีแล้วก็มีอีโก้มันเลยทำให้คนสองคนต้องจบกันอะ ถามว่าใจหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ยังพอที่จะผ่อนปลนและกลับไปได้แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าถ้ากลับไปแล้วมันก็เหมือนเดิมหนังสือเล่มเดิมแบบเดิมๆ ก็เลยมีคนที่ไม่อยากจะกลับไปมีคนเด้อด้วยล่ะ คิดว่าตัวเองถูก ไม่ได้มีความผิดอะไร คนหลายๆคนมาถามอาจารย์ว่าเขารู้สึกผิดบ้างไหมในความสัมพันธ์แบบนี้บางคนไม่รู้สึกผิดเพราะว่าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำถูกต้องเขาก็เลยไม่รู้สึกว่าเขาผิดค่ะ บางคนมาถามว่าเขารู้สึกผิดไหมอาจารย์เขาไม่ได้ผิดเขามีความรู้สึกว่าเขามั่นใจในสิ่งที่เขาทำน่ะถูกเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขารู้สึกผิดกับคุณไหมไม่ แต่ถ้าถามว่าคือเขามั่นใจไงว่าตัวเขาถูก ชีวิตเขาถูกเขาทำอะไรเขาก็ถูกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจารย์เปรียบเทียบให้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นไปถามหาความยุติธรรมไปหาความคนที่ถูกผิดถ้าคนที่จะคุยกันมันต้องไม่ถามหาค่ะต้องไม่ถามหาว่าใครถูกใครผิดต้องมาคุยกันว่าเราสองคนยังรักกันอยู่ไหม ถ้ารักกันยังมาปรับตัวเข้าหากันได้ไหมยังอยากจะมีกันรักกันไหมถ้าและเรื่องหนหลังที่ผ่านมาไม่ต้องพูดถึงค่ะไม่ต้องพูดถึงว่าเราใครทำอะไรที่ไหนยังไงห้ามพูดถึงเรื่องหนหลัง ถ้าคุณจะมีความสัมพันธ์ที่เดินหน้า อย่าพูดถึงเรื่องเก่า ต้องมีความทำสิ่งวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วเดินไปข้างหน้าถ้าอะไรที่มันไม่ดีก็ปรับให้มันดีถึงจะอยู่กันได้แต่ถ้าเป็นลักษณะของคนที่แบบฉันถูกเธอก็ถูกฉันก็ถูกเธอก็ถูกก็ต่างถูกก็ต่างเจ็บกันไปแล้วก็แยกย้ายกันไปค่ะตัวใครตัวมันนะคะ move on โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อคนที่คุณรัก save ตัวเอง save คนที่คุณรักโอเคไหมคะสวัสดีค่ะ